โครงการนี้บอกเออว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับช่วยชาวบ้านช่วยพระสงฆ์ที่เป็นโรคประจำตัวโดยโรคเบาหวานนี่ช่วยได้เยอะมากเลย เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาได้รับอุบัติเหตุแล้วก็พ่วงกับเราเป็นโรคเบาหวานด้วยเราโดนตัดปลายเท้าไปโดนตัดไปนิ้วเท้าออกข้างขวาออกทั้งห้านิ้วแรกๆหมอบอกว่าจะตัดแค่นิ้วเดียวแต่มาประชุมปรึกษากันแล้วหมอให้ตัดออกทั้งห้านิ้วเพราะว่าเผื่อเชื้อโรคที่เราติดเชื้อนั้นจะลุกลามไป ตอนนี้ที่มาเป็นคือเป็นโรคเบาหวานเป็นมาได้สี่ปีทางหมอบอกว่าไม่ได้เป็นทางกรรมพันธุ์ ทางหมอบอกว่าทางร่างกายเราผิดปกติคือว่าไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ในร่างกายตัวเองรักษาโดยการทุกวันนี้คือการฉีดอินซูลินเช้าจำนวนสิบสองยูนิตเย็นสิบยูนิตอาการก็จะเป็นแบบน้ำตาลเหมือนกับควบคุมไม่ได้น้ำตาลลดนี่เป็นบ่อยมากฉันอะไรไปปุ๊บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เป็นได้มันจะมีอาการคือตาเราจะพร่ามัวไปเลยแล้วก็มีอาการสั่นเป็นได้ทุกเวลามันต้องฉีดอินซูลินเข้าไปช่วยก่อนฉันอาหารประมาณก่อนครึ่งชั่วโมงฉันตัวนี้มาได้หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่กำลังมีครั้งเดียวการที่เอ่อน้ำตาลเราสวิงสูงต่ำนั่นก็ลดอาการลงเมื่อเช้ามีหนึ่งร้อยสามสิบแปดจากเมื่อก่อนแรกๆที่เป็นนี่สามร้อยกว่าตั้งแต่เริ่มเป็นมานี้รู้สึกว่าน้ำตาลต่ำเนี่ยจะอันตรายกว่าน้ำตาลสูงน้ำตาลสะสมอยู่ที่ หกจุดสี่ เอ่อเรื่องอาการปัสสาวะบ่อยนี่คือไม่มีเลยก็คือเป็นเรื่องปกติไปละคืนหนึ่งก็ประมาณรอบถึงสองรอบเราก็คิดว่าเออเราอายุแค่นี้อยู่เนาะยังยังอายุน้อยอยู่เลยว่าต้องมาทนฉีดยาทุกเช้าเย็นเช้าเย็นมันเป็นอะไรที่เราเราไม่อยากทำหรือว่าไงแต่เราจำเป็นต้องทำตอนนี้ภาวะน้ำตาลลดกระทันหันหรือว่าน้ำตาลตกนี่คือบะหมี่เกิดขึ้นมาละน้ำตาลต่ำคือหายไปเลยคือร่างกายเราดีขึ้นนะแผลแห้งสนิทนะโครงการนี้บอกเออว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับช่วยชาวบ้านช่วยพระสงฆ์ที่เป็นโรคประจำตัวโดยโรคเบาหวานนี่ช่วยได้เยอะมากเลย